เย้ สวัสดีครับ มาพบกันตามนัดนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์กับอักษรออนเลินแล้วก็ครูแม็กนั่นเองครับ แล้วลืมหรือเปล่าหนังสือเล่มนี้ครับผมวิทยาศาสตร์ป .2 เล่ม 2 ของอักษรอีกแล้วนะครับ เนื้อหาอัดแน่นจริงๆครับ และตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ในเนื้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับดินนะครับ เราทราบแล้วว่าส่วนประกอบของดินนั้นมีอะไรบ้างนะครับ และเราก็ทำกิจกรรมนะครับถึง 3 ตอนนะครับ จนมั่นใจว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มานั้นเนี่ยเป็นจริงแน่ๆนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยในคาบนี้เราก็จะมาดูนะครับ เรื่องของชั้นดินในธรรมชาติครับ เน้นคำว่าชั้นเลยนะครับนี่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 มีคำว่าชั้นชั้นชั้น เรานึกถึงอะไรบ้างที่เป็นชั้นชั้น อ่ะตึกหนึ่งละมีนะตึกนะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นึกถึงอะไรอีกดีครับโอ้โหอร่อยเลยนะครับ ขนมชั้นนะครับ ค่อยๆ แกะออกมากินทีละชั้นนะครับ ไม่เอาไม่เอาเอาอย่างอื่นอะไรดี โอ้พุง3ชั้น โอ้โหนะฮะอันนี้ด่าคุณแม็กหรือเปล่าครับนะฮะอ่ะโอเคครับ แปลว่าดินเนี่ยนะครับในธรรมชาติก็ต้องมีการเรียงตัวเป็นชั้นชั้นชั้นแน่ๆเลยนะครับเอาละครับ และชั้นดินในธรรมชาตินั้นจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับชวบโอเคนะครับ เรานะครับพบว่าดินเนี่ยนะครับ มันก็จะมีส่วนประกอบนะครับที่แตกต่างกันในแต่ละบริเวณครับ ดินที่หน้าโรงเรียนเป็นแบบหนึ่งนะครับ ดินที่หน้าบ้านเราเป็นแบบหนึ่งนะครับ ดินที่หลังโรงเรียนก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแตกต่างกันในเรื่องขององค์ประกอบส่วนประกอบนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วคำว่าโดยเฉลี่ยก็คือตีเป็นภาพรวมนั่นเองนะครับ ก็จะต้องมีนะครับนี่เลยครับหนึ่งก็คือซากพืชซากสัตว์ นะครับ ก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับจะได้ไหมแปลว่ามาจากอะไรเอ่ย สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ โอเค เกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยนะครับ เน่าเปื่อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการสลายแล้วเนี่ย เราเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าฮิวมัสนะครับ โอเค ทับถมกัน นะครับ เป็นแหล่งอาหารนะครับ ของพืชนะครับเป็นแหล่งอาหารของพืช โดยในส่วนนี้ครับทุกคนครับจะคิดเป็นเพียงแค่ 5%โอ้ครูแม็กครับ 5%คืออะไรครับ ผมยังไม่เข้าใจ 5%เลย สมมติว่าเราตักดินมา100 ช้อน 1 2 3 4 5 6 7 ตักมา 100 ช้อน อันนี้เรียกว่า 100% ทั้งหมดเลยคือ 100% นะครับ ในดิน 100% หรือว่า 100 ช้อนเนี่ยนะครับ มันจะมีนะครับสิ่งที่เรียกว่าซากพืชซากสัตว์เนี่ยอยู่ประมาณ 5 ช้อนเมื่อกี้ตักมากี่ช้อนนะ ตักมา 100 ช้อน ทันไหมครับจะมีซากพืชซากสัตว์อยู่กี่ช้อนนะครับ5ช้อน งั้นครูแม็กถามเพิ่มนิดนึงครับถ้าครูแม็กไม่ได้ตักดินมานะครับ100ครับครูแม็กตักดินมาเยอะมากครูแม็กตักดินมา200ช้อนเลยตักดินมาเรื่อยๆใส่เข้าไปตักมาทั้งหมด200ช้อนถ้า100จะมีซากพืชซากสัตว์อยู่5ช้อน ดังนั้นอีก100ก็จะมีซากพืชซากสัตว์อีก5ช้อน5ช้อนกับ5ช้อนรวมกันแปลว่าดิน200ช้อนจะมีซากพืชซากสัตว์อยู่10ช้อนนั่นเองนะครับแบบนี้คือความหมายของคำว่า 5% ครับนั้นคุณแม่ถามหน่อยครับว่าซากพืชซากสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนประกอบนะครับที่อยู่ในดินถือว่ามีเยอะไหม ไม่เยอะใช่ไหมครับถูกต้องเลยเพราะว่าดิน100ช้อนโอ้มีซากพืชซากสัตว์อยู่แค่5ช้อนเองเหรอน้อยจังนะครับต่อมาครับส่วนที่2ครับ ก็คือส่วนที่เป็นน้ำครับผมน้ำมาจากไหนบ้างเอ่ยน้ำก็จะมาจากน้ำฝนฝนเทลงมาเทลงมาซึมลงไป นะครับในดินนั่นเองโอเคไหมนะครับตกลงมาบนผิวดินนะครับหรืออาจจะมาจากน้ำใต้ดินก็ได้ถูกต้องไหมครับเวลาที่เราอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางครั้งพวกเรานะครับต้องการโอ้ไม่มีน้ำเลยอะโหแห้งแล้งมากเราก็อาจจะมีการขุดเจาะ ขุดเจาะแล้วก็มีการ นะครับดูดน้ำขึ้นมาใช้แปลว่าใต้ดินนะครับก็จะมีน้ำอยู่เหมือนกันถูกต้องไหมครับโอเคนะครับแล้วก็จะไปแทรกอยู่ในระหว่างช่องว่างระหว่างใครเอ่ยช่องว่างระหว่างเม็ดดิน โอเคนะต่อมาครับอีก 25% ครับ100ช้อนมีอยู่25ช้อนนะครับ100ช้อนมีอยู่25ช้อนนะครับก็จะเป็นอากาศครับโอ้โหคุณแม่ครับเอาอากาศเอาช้อนไปอากาศได้เหรอครับอันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพโอเคไหมนะครับอากาศนะครับก็จะแทรกอยู่ระหว่างเม็ดของดินนะครับซึ่งนะครับถ้าเราพบว่าในดินนะครับบริเวณนี้มีอากาศแทรกอยู่เยอะนะครับเราก็จะเรียกว่าดินนั้นมีความพรุนมากนั่นเองครับดินมีความพรุนมากมีอากาศแทรกอยู่เยอะงั้นครูแม็กนะครับให้ทุกคนนึกถึงดินน้ำมัน ดินน้ำมันคือดินร่วนหรือดินทรายหรือดินเหนียว ก็จะคล้ายๆกับดินเหนียวใช่ไหมครับถ้าเป็นดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันเนี่ยคล้ายๆกันคิดว่ามีความพรุนมากหรือมีความพรุนน้อยดีครับ ก็ต้องมีความพรุนน้อยนะครับเพราะว่าเป็นไงเอ่ยโหเนื้อดินน้ำมันเนี่ยมันอยู่ชิดติดกันเลยครับมันไม่มีที่จะแทรกให้อากาศเข้าไปอยู่เลยนะครับและต่อมาครับอันนี้โหเยอะมากเลย 45% ครับเป็นเศษหินและแร่นะครับจากอะไรเอ่ยนะครับ จากการสลายตัวของหินนะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับทีนี้ทำไมหินถึงต้องมีการสลายตัวครับหินเนี่ยนะครับเวลาสลายตัวเองตามธรรมชาติเนี่ยไม่ได้สลายง่ายๆนะครับอาจจะเกิดมาจากลมพัดไปเรื่อยๆพัดไปเรื่อยๆโอเคไหมนะครับก็เกิดการกร่อนได้นะครับหรือการเกิดการกระแทกนะครับสายน้ำพัดพาไปกระแทกกับหินด้วยกันก็เกิดการนะครับแตกผุพังออกมานั่นเองนะครับหินเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆถูกต้องไหมมีขนาดเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับซึ่งนะครับหินเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นส่วนประกอบของดินเนี่ยนะครับถึง 45% เลยนะครับเรียกว่าเกือบครึ่งได้เลยใช่ไหมครับดิน100ช้อน100ช้อนนะครับนะครับเป็นหินเกือบเท่าไหร่45ช้อนเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับนี่ก็คือเรามาพูดถึงส่วนประกอบของดินซึ่งเราเรียนกันมาแล้วถึง2คาบใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราทราบแล้วว่าที่บอกว่าเป็นส่วนประกอบเนี่ยนะครับมีอะไรอยู่เยอะแล้วก็มีอะไรอยู่น้อย นะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับดินบางที่นะครับก็อาจจะมีนะครับเศษหินแร่ที่มากกว่า 45% หรือบางที่ก็อาจจะน้อยกว่า 45% หรือแม้กระทั่งนะครับถ้าเป็นดินในบริเวณเดียวกันแต่เราขุด ขุดง่ายจังเลยขุดง่ายแต่ขุดลึกเอ้ยโหเริ่มขุดยากแล้วบางคนขุดลึกอีกขุดจนเล็บฉีกเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าดินในบริเวณเดียวกันนะครับเมื่อมีความลึกนะครับจากผิวดินที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีดินนะครับที่มีส่วนประกอบที่แตกต่างกันไปด้วยดังนั้นตอนนี้เราจะสนใจนะครับดินที่อยู่ในบริเวณเดียวกันแต่มองแล้วไงเอ่ยลึกลงไปลึกลงไปนะครับเราเรียกว่าชั้นดินนั่นเองครับว้าวมาดูภาพนี้เลยครับ ดินที่มีอยู่ทั่วไปบนพื้นโลกนะครับดินเนี่ยมีหลายชนิดนะครับซึ่งเราก็สามารถแบ่งดินนะครับตามชั้นนะไม่ได้แบ่งตามพื้นที่นะแบ่งดินนะครับตามชั้นดินได้ดังนี้โอ้โห มานับกันดีกว่าครับว่ามีกี่ชั้นครับ1นะครับ2นะครับ3 4แล้วก็5ครับทั้ง5ชั้นนี้นะครับเราเนี่ยนะครับเอาเท้าไปเหยียบไปอยู่ที่ชั้นไหนเอ่ยชั้นบนสุดตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เราเรียกว่าชั้นผิวของดินเลยเหมือนกับผิวหนังเราเลยอุ้ยนี่ไงผิวหนังผิวหนังผิวหนังโอเคไหมครับเพราะตรงนี้ชั้นนี้ชื่อว่าชั้นผิวดินครับ ชั้น ผิว ดิน นะครับชั้นผิวดินนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่านะครับจะ มีซากพืชซากสัตว์อยู่เยอะที่สุดแต่ซากพืชซากสัตว์ในที่นี้เนี่ยอาจจะมีการย่อยสลาย บางส่วนนะครับบางส่วนอาจจะแค่เพิ่งย่อยสลายบางส่วนเริ่มย่อยสลายแต่ยังดูออกว่าเป็นเอาใบไม้แห้งบางส่วนก็ดูออกว่าเอาเป็นเศษใบไม้แห้งแต่บางส่วนนะครับก็อาจจะมีการย่อยสลายไปจนจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเอาเป็นเศษอะไรมาก่อนแต่ว่าในชั้นนี้นะครับก็จะมีซากพืชซากสัตว์นะครับอยู่เยอะนะครับแต่ขอถามต่อนิดนึงครับนักเรียนคิดว่ามีซากพืชเยอะกว่าหรือมีซากสัตว์เยอะกว่าครับตึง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 โอ้โห ทุกคนเดากันถูกต้องเลยนะครับมีซากพืชเยอะกว่าหรือมีซากสัตว์เยอะกว่า คำตอบก็คือมีซากสัตว์เยอะกว่าหรือมีซากพืชเยอะกว่า <laughs> เริ่มมึนละเฉลยเอาอย่างนี้กว่านะ ไปดูสารคดีณทุ่งหญ้าสวรรณา หรือไปดูแบบป่าณป่าอเมซอนทุกคนครับเราจะเห็นว่านะครับพื้นโลกของเรานั้นถูกปกคลุมด้วยสัตว์เยอะกว่าพืชหรือพืชเยอะกว่าสัตว์ครับ ถูกต้องนะครับก็ต้องมีพืชเยอะกว่าจริงไหมดังนั้นซากพืชก็ต้องเยอะกว่าซากสัตว์นั่นเองนะครับโอเคเนอะเรียบร้อยนี่คือชั้นผิวดินต่อมาก็จะเป็นดินนะครับที่ถัดมาจากชั้นผิวดินเราเรียกว่าดินนะครับชั้นบนนั่นเองครับดินชั้นบนนะครับซึ่งซากพืชซากสัตว์ที่ชั้นผิวดินนี้นะครับก็จะถูกนะครับทับถมมาเรื่อยๆนะครับเมื่อมีการย่อยสลายนะครับเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับก็จะแปรสภาพเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าฮิวมัสคุณไหมนะครับฮิวมัสซึ่งก็จะส่งผลให้ดินนะครับชั้นบนนี้นะเป็นดินที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยต้นไม้เนี่ยชอบเลยเห็นแล้วเป็นไงยิ้ม ต่อมาเป็นดินชั้นอะไรเอ่ยเป็นดิน ชั้น ล่างครับ นักเรียนครับครูแม็กลองให้ทุกคนเดานะครับว่าดินชั้นบนกับดินชั้นล่างชั้นไหนแน่นกว่าลองเดาเลยครับชั้นไหนแน่นกว่า ก็ต้องเป็นชั้นไหนเอ่ยชั้นล่างใช่ไหมครับทำไมรู้ไหม ละครับทุกคนเก่งมากเลยนะครับเพราะว่าชั้นล่างเนี่ยถูกชั้นบนทำไมรู้ไหมกดอยู่ครับกด นึกออกไหมฮะชั้นล่างก็เลยแน่นครับผมนี่แล้วต่อมานะครับเป็นชั้นต่อจากชั้นล่างเรียกว่าชั้น นะครับวัตถุ ต้นกำเนิดครับ ต้นกำเนิดดิน ครูแม็กครับเราเรียกชั้นนี้ว่าเป็นชั้นวัตถุต้นกำเนิดดินผมขอดูใกล้ๆได้ไหมครับได้นะครับโอ้ครูแม็กนี่มันเป็นหินก้อนใหญ่ๆนี่ครับอ้าวแน่นอนครับก็ในเมื่อดินเนี่ยมันมาจากเศษหินใช่ไหม ดินเนี่ยมาจากเศษหินก่อนจะเป็นเศษหินต้องเป็นก็ต้องเป็นหินก้อนใหญ่มาก่อนนะครับถูกต้องไหมครับก่อนจะเป็นเศษหินก็ต้องเป็นหินก้อนใหญ่มาก่อนนะครับและเราก็พบว่านะครับเศษหินเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะไหม ความจำสั้นใช่ไหมครับย้อนกลับมาดูหินเนี่ยทำไมนะ 45% ครูแม็กบอกว่า 45% นี่คือเกือบจะครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับถูกต้องไหมฮะดังนั้นนะครับดินของเราจะมีเศษหินเป็นส่วนประกอบเยอะที่สุดและแน่นอนว่าเศษหินต้องมาจากหินที่มีขนาดใหญ่ดังนั้นหินที่มีขนาดใหญ่จึงได้ชื่อว่าเป็นอะไรเอ่ยวัตถุต้นกำเนิดดินนั่นเองนะครับถูกต้องไหมเก่งมากครับและก็มาชั้นสุดท้ายครับเป็นชั้นที่5ครับเราเรียกว่าชั้นรักเธอไม่ใช่นะครับชั้นหินพื้นครับผม ชั้นหินพื้นคืออะไรครับครูแม็กขอเน้นเลยพื้นนึกออกไหมครับถ้าถามว่านะครับชั้นผิวดินวางตัวบนอะไรตอบวางตัวบนดินชั้นบนดินชั้นบนวางตัวบนอะไรตอบว่าดินชั้นบนวางตัวบนดินชั้นล่างดินชั้นล่างวางตัวบนชั้นวัตถุต้นกำเนิดดินโอเคไหมครับแล้ววัตถุต้นกำเนิดดินก็ต้องวางตัวบนชั้นที่เราเรียกว่าพื้นนั่นเองครับจะเป็นหินแข็งไม่ใช่เศษหินนะครับจะเป็นหินโอ้โหขนาดใหญ่ กว้างโอ้โห และเนี่ยแหละครับชั้นหินพื้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะค่อยๆแตกออกมากลายเป็นนะครับ วัตถุต้นกำเนิดดินดังนั้นครับทุกคนครับจากการจำได้ ดินเป็นส่วนผสมของเศษหินและซากพืชซากสัตว์ซากพืชซากสัตว์มาจากด้านบนครับนี่ทุกคนสังเกตไหมซากพืชซากสัตว์มาจากด้านบนครับส่วนเศษหินมาจากไหนเอ่ยมาจากด้านล่างโอเคไหมเพราะนั้นก็คือนะครับขยายความเข้าใจจากที่เราเข้าใจแค่ส่วนประกอบตอนนี้เรารู้ที่มาแล้วนะครับเก่งมากเลยนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องเรียนถึง5ชั้นเลยนะครับโอ้นักเรียนเป็นไงบ้างครับ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วอ่ะเอากี่ชั้นดี4ได้ไหมอ่ะยังไม่ได้3ไหวไหม3ก็ยังไม่ไหวเหรอนะครับงั้นเอาแบบว่านะครับให้นักเรียนนะครับประถมศึกษาชั้นปีที่2แบบว่าน่ารักน่ารักนะ สดใสสดใสนะโอเคเราก็จะนะครับศึกษากัน2ชั้นหลักๆกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือชั้นไหนเอ่ยนะครับดินชั้นบนนั่นเองครับ ดินชั้นบนเนี่ยนะครับครูแม็กขอเน้นเลยว่านะครับสมบูรณ์ครับผมโอ้โห คือต้นไม้เนี่ยเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยนะครับ อยากกินเลยนะครับเพราะต้นไม้ต้องการอาหารไหมต้องการและอาหารของต้นไม้ก็อยู่ไหนอะอยู่ในดินนะครับและอาหารของต้นไม้ก็ต้องมีเยอะในดินที่มีความสมบูรณ์นั่นเองนะครับแล้วทำไมถึงสมบูรณ์ล่ะครับ นะครับอินทรีย์วัตถุมันคืออะไรครูแม็กลืมไปแล้ว ซากพืชซากสัตว์นะครับถ้ามันเป็นไงเอ่ยย่อยสลายแล้วมันก็ทับถมรวมกันนะครับมันก็จะกลายเป็นฮิวมัสนั่นเองนะครับฮิวมัสนะครับจะทำให้สีของดินมีสี สีเข้มครับมีสีเข้มไปขุดเลยขุดลงไปสักประมาณไม้บรรทัดหนึ่งถ้าเด็กนักเรียนขุดไหวนะครับให้คุณพ่อขุดด้วยคุณพ่อ โอ้โหสีนี่โอ้โหดินนี่สีดำเลยอะโอ้โหเทาเลยเนี่ยน้ำตาลเลยอ่ะเป็นดินที่สมบูรณ์ บางทีขุดไปเจอแต่หินนะครับมันแล้วแต่บริเวณนะโอเคนะครับมีเนื้อหยาบครับเม็ดดินมีขนาดใหญ่นะครับเม็ดดินมีขนาดใหญ่ก็หมายความว่าเรามองเห็นชัดเจนเลยเนี่ยเป็นเม็ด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 ไม่เหมือนกับดินน้ำมันครูแม็กพยายามจะใช้ดินน้ำมันเนี่ยแทนดินเหนียวนะครับดินน้ำมันเนี่ยเรามองไปแล้วมันเป็นเนื้อเดียวเดียวเนื้อเดียวกันใช่ไหมเราไม่ได้มาเห็นดินน้ำมันเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหมครับแบบนั้นคือเนื้อมันมีความละเอียดมากนั่นเองนะครับเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชครับก็สมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ สมบูรณ์ก็เหมาะกับการเพาะปลูกนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นขอเน้นอีกหนึ่งรอบ ถ้าพูดถึงดินชั้นบนดินชั้นบนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์สมบูรณ์สุดๆไปเลยนะครับนะครับแปลว่ามีอะไรเยอะนะครับมีฮิวมัสเยอะนั่นเองนะครับถ้ามีฮิวมัสเยอะต้องมีสี อะไรนะความจำสั้นความจำสั้น มีสีเข้มนั่นเองครับเข้มนี่ไม่จำเป็นต้องดำปีนะครับน้ำตาลเข้มก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคเนื้อดินหยาบนะครับมีขนาดใหญ่ทีนี้เวลาที่เราเข้าใจแล้วเราจำได้แล้วนะครับเรามาวิเคราะห์หาที่มาที่ไปนิดนึงคุณแม่อยากรู้ครับว่าทำไมดินชั้นบนถึงต้องมีฮิวมัสมากครับ หลบหน้าหลบตานะครับเร็วๆทำไมดินชั้นบนถึงต้องมีฮิวมัสมากครับทำไมฮิวมัสไม่ไปอยู่เยอะๆที่แบบดินชั้นล่างล่ะครับอ้าวก็เราบอกว่าไงนะจากหน้าที่แล้วครับเราบอกว่านะครับซากพืชซากสัตว์กับเศษหินมันมาจากคนละทางใช่ไหมเศษหินมาจากข้างล่างใช่ไหม ส่วนซากพืชซากสัตว์มาจากไหนนะมาจากข้างบนใช่ไหม ดินชั้นบนอยู่ใกล้ข้างล่างหรือว่าอยู่ใกล้ข้างบนครับ เก่งมากเลยนะครับอยู่ใกล้นะครับข้างบนไงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีนะครับฮิวมัสมากนั่นเองครับโอเคครับดินชั้นบนผ่านต่อมาครับหมายเลข2ของพวกเราครับก็คือดินชั้นล่างครับซูมเลยช่วย ปั๊บนี่ดินชั้นล่างนะครับดินชั้นล่างก็เดาก่อนเลยนะครับว่าน่าจะเหมือนดินชั้นบนไหม ในเมื่อชั้นบนมันเม็ดใหญ่เนื้อหยาบชั้นล่างก็น่าจะเนื้อละเอียดเนียนเลยเนียนเลย ในเมื่อชั้นบนมันอุดมสมบูรณ์ชั้นล่างก็น่าจะก็ต้องตรงกันข้ามใช่ไหมครับก็น่าจะมีฮิวมัสน้อยใช่หรือไม่ใช่มาลองดูเลยครับ ดินชั้นล่างเป็นดินที่มีความแน่นโอ้โหแน่นเลยเน้นเลยแน่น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 ทำไมถึงแน่นครับพูดไปแล้วมันโดนกดทับนะครับโอเคถ้าเกิดอยากจะใช้คำพูดแบบว่าถูกต้องก็คือหนาแน่นมันแน่นมันเบียดกัน โอเคเนอะมีความเหนียวมากกว่าดินชั้นบนเพราะดินชั้นล่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขุดขึ้นมาแล้วก็เป็นดินเหนียวครับดินเหนียวครับโอเคนะครับมีเนื้อละเอียดเม็ดดินมีขนาดเล็กโอ้โหอย่าเรียกว่าเล็กเลยครับคือมัน มันแทบจะไม่ได้เห็นเป็นเม็ดๆเลยนึกออกไหมครับอาจจะมีกรวดปนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับโอเคนะครับมีอินทรีย์วัตถุน้อยก็คือมีฮิวมัสน้อยคำตอบเหมือนเดิมเพราะว่ามันอยู่ห่างจากด้านบนถูกต้องไหมโอเคครับจึงไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช นักเรียนลองนึกภาพนะครับนักเรียนเอาดินเหนียวนะฮะมาปลูกนะครับดอกไม้เป็นไงดอกไม้ร้องไห้นะครับโอ้นะครับทำไมทำร้ายกันขนาดนี้นะครับพูดซ้ำหลายรอบมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ยครูแม็กอยากจะเน้นคำนี้อีกหนึ่งครั้งครับว่าฮิวมัสเราพูดมาตลอดว่าฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์นะครับที่เน่าเปื่อยและย่อยสลายทำไมถึงต้องเน่าเปื่อยและย่อยสลายมีเหตุผลมาจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ไม่ใช่รักครับผมจุลินทรีย์ในร่างกายของนักเรียนก็มีครับใช่ไหมโอ้อยู่ในนะในลำไส้ที่เราชอบแบบว่ากินนมเปรี้ยวมีจุลินทรีย์อะไรนะแลคโตบาซิลัสใช่ไหมโอเคนะครับก็จะมีนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินครับทำให้เกิดการเน่าเปื่อยนะครับแล้วก็เกิดการย่อยสลายนะครับแล้วก็ขอเน้นว่านะครับ ฮิวมัสเนี่ยก็จะมีลักษณะนะครับคล้ายกับวุ้นสีดำซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเป็นวุ้นสีดำมันก็ต้องส่งผลให้ดินมีสีเข้มนะครับมีธาตุอาหารมากอันนี้ไม่ต้องพูดถึงละก็คือสมบูรณ์นั่นเองนะครับ มาเลยมาเลยตึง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 มาลองตอบคำถามสักเล็กน้อยครับ เป็นข้อสอบที่เน้นการคิด